คันนี้ที่เราจะทำการแปลงให้เป็นรถไฟฟ้า อี วี เป็นรถป๊อปของยี่ห้อ Honda รุ่น Giorno เครื่องยนต์เก่าของเขาเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด ห้าสิบ ซีซี นะครับ เราจะใช้ล้อฮับมอเตอร์กำลังไฟ พัน วัตต์ ระบบไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์ในการแปลงรถคันนี้ให้เป็นรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขั้นตอนการแปลงไปดูกันเลยครับ เราจะรื้อส่วนที่เป็นเครื่องยนต์ออกทั้งหมดครับ จะต้องทำสวิงอาร์มขึ้นมาเพื่อจะใส่กับล้อฮับมอเตอร์ตรงนี้ครับ เราจะใช้เหล็กกล่องขนาดสองคูณหนึ่งนิ้วเพื่อจะสร้างสวิงอาร์มขึ้นมาครับ เราได้ร่างเค้าโครงสวิงอาร์มขึ้นมาง่ายๆแบบนี้ครับ แล้วก็จะงอเหล็กตามเค้าโครงที่เรากำหนดครับ การงอเหล็กกล่องนี้เราจะตัดให้ขาดแค่ฝั่งเดียวครับ แล้วก็งอตามเส้นที่เรากำหนด ต้องกำหนดระยะการตัดให้ดีทั้งสองอันนะครับ ไม่งั้นสวิงอาร์มทำออกมาอาจจะไม่ได้ศูนย์ครับ เริ่มเป็นรูปร่างแล้วนะครับ นี่ครับ เข้าตามแบบที่เราร่างไว้แล้วนะครับตรงนี้เราเสริมเหล็กเส้นครับ ตรงรอยตัดงอนี่นะครับ เสริมความแข็งแรงครับ แล้วก็เดี๋ยวเชื่อมพอกให้หนาอีกทีนึงครับ ต้องทำออกมาให้แข็งแรงเลยนะครับ สวิงอาร์มจะเป็นตัวรองรับน้ำหนักลดน้ำหนักผู้ขับขี่ ถ้าเราขับขี่ไปด้วยความเร็วแล้วสวิงอาร์มเกิดหลุดเสียศูนย์จะเป็นอันตรายได้ครับ ต้องมั่นใจว่าเราทำออกมาแข็งแรงนะครับ ต่อไปจะเจาะรูใส่บูชแกนสวิงอาร์มครับ ขั้นตอนนี้ขอขอบคุณอาจารย์พ่อมากๆครับที่ให้เรายืมเครื่องมือในการเจาะแล้วก็ช่วยเราเจาะด้วยครับ ต้องใช้เครื่องมือเจาะที่มีความแม่นยำครับ ไม่งั้นรูอาจจะเบี้ยวได้ครับ ใช้สว่านแบบแท่นครับ ถ้าไม่มีก็ไปจ้างโรงกลึงเจาะให้ครับ รูปลอกบูชแกนสวิงอาร์มเราจะเจาะให้รูกว้างกว่าปลอกบูชนิดนึงนะครับ เดี๋ยวตอนขยับหาศูนย์กึ่งกลางแกนสวิงอาร์มจะได้มีช่วงให้ตัวได้หน่อยครับ ขั้นตอนนี้ทำร่องใส่แกนเพลาล็อกล้อฮับมอเตอร์ครับ ผมก็ได้ตัดเหล็กแผ่นมาเสริมความแข็งแรงให้กับร่องใส่แกนเพลาด้วยนะครับ ความแข็งแรงก็ยังไม่พอนะครับ เพราะเหล็กที่ผมนำมาใช้สร้างสวิงอาร์มนี้มีขนาดค่อนข้างบางครับ ผมจะต้องตัดเหล็กแผ่นขนาดสามมิลเสริมเข้าไปแบบนี้อีกครับ เสริมเหล็กแผ่นเพิ่มความแข็งแรงก็จะได้ชิ้นงานประมาณนี้ครับ ต่อไปใส่สวิงอาร์มเข้ากับล้อฮับมอเตอร์เพื่อจะหาศูนย์ระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังให้ตรงกันครับ ใส่อุปกรณ์แหวนรองที่เขาให้มาให้ครบทุกตัวเลยครับ ผมได้เสริมแหวนรองแบบนี้เข้าไปอีกข้างละสองตัวครับ เพราะว่าการดึงเบรกของดัมเบรกมันติดกับสวิงอาร์มมากเกินไปครับ ผมกลัวว่าตอนเบรกการดึงเบรกมันอาจจะเสียดสีกับสวิงอาร์มได้ครับ ก็เลยต้องใส่แหวนรองเพิ่มเข้าไปที่ด้านในอีกข้างละสองตัวครับ ก่อนเชื่อมบูชแกนสวิงอาร์มเราต้องหาศูนย์ล้อหน้ากับล้อหลังให้ตรงกันก่อนนะครับถ้าศูนย์ไม่ตรงกันขับขี่ไปอาจจะเกิดอาการแฝงได้ครับผมใช้เหล็กกล่องล็อกระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังไว้แบบนี้ครับให้ขอบล้อทั้งล้อหน้าและล้อหลังโดนเหล็กกล่องบีบชิดติดกันเลยนะครับถ้าลมยางแข็งก็ปล่อยออกหน่อยครับตรงกลางนี้ใส่แม่แรงครับเพื่อยกปรับระดับความสูงต่ำของรถครับขั้นตอนนี้ผมก็ล็อกสวิงอาร์มโดยใช้เหล็กฉากเอาแคมบีบล็อกไว้ครับผมล็อกกับขาตั้งคู่เดิมของรถนะครับกดขาตั้งคู่ลงไปให้แนบชิดกับเหล็กกล่องทั้งสองด้านแล้วก็เชื่อมขาตั้งคู่ติดกับเหล็กกล่องไว้ทั้งสองด้านเลยครับป้องกันการดิ้นให้ตัวตอนที่เราเชื่อมบูชแกนสวิงอาร์มจะมีแรงดึงแรงยึดตอนแต้มเหล็กนะครับถ้าเป๋ไปอาจจะเสียศูนย์ได้ครับต้องล็อกไว้ให้แน่นครับปรับระดับศูนย์ให้ดีแล้วก็ทำการแต้มบูชสวิงอาร์มได้เลยครับการเชื่อมแต้มนี้ผมจะแต้มทีละนิดแต้มช้าๆระหว่างเชื่อมก็จะใช้น้ำสาดเพื่อลดความร้อนไม่ให้ตัวบูชร้อนมากเกินไปครับเดี๋ยวจะเสียหายได้ครับแต้มอยู่ดีแล้วก็รื้อออกมาครับเพื่อจะเชื่อมจริงเชื่อมให้ปลอกบูชอยู่ติดกับตัวสวิงอาร์มแบบถาวรครับ ผมต้องเสริมเหล็กแผ่นเข้าไปตรงนี้อีกครับเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้กับสวิงอาร์มอีกครับแบบนี้นะครับนี่ครับ จะได้รูปแบบสวิงอาร์มแบบนี้ครับต่อจากชิ้นส่วนเดิมของรถครับ ผมจะเสริมเหล็กคานกลางให้กับสวิงอาร์มตรงนี้อีกหนึ่งอันครับแล้วก็ติดตั้งหูชกตัวยึดชกนะครับ ต่อไปเป็นตัวล็อกฝาครอบดัมเบรกผมทำแบบนี้ครับ ต่อไปเจาะรูใส่น็อตที่ล็อกล้อกันล้อถอยหลังต้องทำจุดตรงนี้ด้วยนะครับเพื่อความปลอดภัยเพราะล้อฮับมอเตอร์จะมีแรงกระตุกแรงกระชากที่แรงมากครับช่วงออกตัวต้องใส่ตรงนี้ safe ไว้ด้วยครับ ตรงนี้ผมได้เชื่อมเหล็กทำเป็นที่ร้อยสายไฟจากล้อฮับมอเตอร์เพื่อไปหากล่อง control นะครับ รูปแบบของสวิงอาร์มที่เราสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับจุดนี้จะเป็นจุดร้อยสายไฟจากล้อฮับมอเตอร์ครับมาโผล่ที่ตรงนี้ครับความยาวของสวิงอาร์มที่เราทำขนาดจากหัวถึงปลายท้ายนี่สามสิบเก้าเซนติเมตรครับจากฐานล้อจุดนี้มาจุดนี้ขนาด ยี่สิบเอ็ดเซนติเมตรครับงานที่ยากที่สุดในการแปลงรถคันนี้เป็นรถไฟฟ้าเป็นงานทำสวิงอาร์มครับเพราะจะต้องทำออกมาให้แข็งแรงครับต้องให้ได้ระยะกับฐานเพลาล้อฮับมอเตอร์ครับช่วงนี้กับช่วงนี้ครับต้องใส่ให้ได้ระยะพอดีครับต้องล็อกล้อแน่นครับทำออกมาก็ต้องแข็งแรงด้วยนะครับถ้าขับขี่ไปด้วยความเร็วสวิงอาร์มเกิดหลุดหรือหักจะเป็นอันตรายต่อผู้ขับขี่ได้ครับผมก็เสริมเหล็กแผ่นเข้าไปครับตรงปลายสวิงอาร์มนี้ผมเสริมเหล็กแผ่นได้แปดมิลครับส่วนกรอบข้างๆก็เสริมเหล็กแผ่นขนาดสามมิลไปแล้วก็เชื่อมแปะนะครับ ขั้นตอนนี้ก็เป็นการร้อยสายไฟเข้ากับสวิงอาร์มครับ ต้องถอดเอาหัวซ็อกเก็ตสีขาวนี้ออกก่อนครับ ถึงจะร้อยเข้ากับร่องที่เราทำไว้กับสวิงอาร์มได้ครับ ใช้เหล็กอันเล็กๆเข้าไปจิ้มปลดล็อก pin ครับ ถ้าเราลืมสีสายไฟที่เราถอดออกมาดูตัวอย่างสีสายไฟที่กล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ ครับ เป็นสาย Hall Sensor ครับ ต้องต่อให้ตรงสีนะครับ ติดตั้งสวิงอาร์มกับโช้คเรียบร้อยแล้วครับ ก็ไปลุยเรื่องระบบไฟ ผมทำกล่องเก็บแบตเตอรี่แบบนี้ แล้วก็เอายัดใส่ไว้ใต้เบาะทำเป็นฐานรองแบตเตอรี่ไว้แบบนี้ครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้เป็นแบตลิเธียมฟอสเฟตเบอร์ สามสองหกห้าศูนย์ เอามาแพ็คอนุกรมกันเป็นระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ใช้ทั้งหมด เก้าสิบหก ก้อนแพ็คออกมาได้ ยี่สิบ แอมป์ครับ วิธีการแพ็คแบตเตอรี่ชุดนี้ทางช่องของเราได้จัดทำคลิปวิดีโอไว้แล้วนะครับ เลื่อนดูที่ทางช่องของเราได้เลยครับ ระบบไฟตอนนี้สายไฟอาจจะดูยุ่งเหยิงไปหมดนะครับ เดี๋ยวผมเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อยแล้วจะขึ้นไดอะแกรมรูปภาพวงจรให้ดูอีกทีครับ จะได้เห็นภาพรวมการต่อวงจรแบบง่ายๆครับ สายไฟชุดนี้จะเป็นระบบไฟเก่าของรถครับสองเส้นนี้เป็นขั้วบวกขั้วลบที่เอาไปต่อเข้ากับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ เราจะเอาไฟจากกล่องแปลงไฟระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์เป็น สิบสอง โวลต์ สิบ แอมป์ตัวนี้ไปเลี้ยงไฟระบบเก่าของรถครับ จะมีสายสีเหลืองเส้นนี้อีกหนึ่งเส้นครับที่เราจะต้องตัดเอาไปต่อเข้ากับไฟขั้วบวก สิบสอง โวลต์ สายสีเหลืองเส้นนี้จะเป็นไฟขั้วบวกที่ออกมาจากไฟหน้าเครื่องนะครับ เวลาที่เราสตาร์ทเครื่องไฟหน้ากับไฟหรี่ดวงท้ายจะติด แล้วก็ระบบไฟหน้าไมล์สัญญาณต่างๆ ก็จะติดด้วยครับ ถ้าเราไม่เอาสายสีเหลืองนี้ไปต่อเข้ากับไฟขั้วบวกไฟระบบที่กล่าวมาก็จะไม่ติดครับ ผมจะตัดเอาไปต่อเข้ากับไฟขั้วบวกสวิตช์กุญแจเวลาบิดกุญแจไฟก็จะติดเลยครับ กล่อง control ล้อฮับมอเตอร์ที่ผมใช้จะเป็นของ Vertoy อี เอ็ม ห้าสิบ สี่ ระบบไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์รองรับกระแสไฟสูงสุดได้ ห้าสิบห้า แอมป์ครับ BMS ตัวควบคุมแบตเตอรี่ผมใช้ของยี่ห้อ G กงตัวย่อก็ เจ เค ครับ รุ่นนี้จะรองรับแบตลิเธียมได้หลายประเภทครับสายที่ต่อใช้งานกล่อง Vertoy อี เอ็ม ห้าสิบ ชุดนี้ผมยังไม่ต่อนะครับ ผมยังไม่มีอุปกรณ์ที่จะต่อครับ ก็ปล่อยไว้ก่อนครับ เดี๋ยวถ้าจะต่อใช้งานยังไง ผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับ สายที่จะต่อใช้งานหลักๆ ก็เป็นสายชุดนี้ครับ นี่ครับ ชุดนี้ครับ สายคันเร่งกับสายเกียร์อยู่คู่กันครับ แล้วก็สายไฮเบรกรับสัญญาณไฟขั้วบวก สิบสอง โวลต์จากไฟเบรกดวงท้ายครับจะเป็นระบบช่วยเบรกนะครับ ตอนที่เรากำเบรกจะทำหน้าที่ตัดไฟจากล้อฮับมอเตอร์ช่วยเราเบรกอีกทีหนึ่งครับ แบบนี้ครับ เวลาที่เรากำเบรกไฟเบรกดวงท้ายจะติดจ้าขึ้นมา เราก็เอาสัญญาณไฟขั้วบวกของไฟเบรกที่ติดจ้าขึ้นมาไปต่อเข้ากับสายสีม่วงไฮเบรกเลยครับ รถรุ่นนี้สายไฮเบรกจะเป็นสายสีเขียวเหลืองครับ อยู่ฝั่งทางด้านขวามือครับ ต่อไปเป็นไฟสวิตช์กุญแจครับ เส้นนี้ครับสีม่วงคาดเทาใช้ไฟขั้วบวกจากแบตเตอรี่ เจ็ดสิบสอง โวลต์เป็นสัญญาณเปิดให้ล้อฮับมอเตอร์ทำงาน ผมจะใช้รีเลย์ไฟ สิบสอง โวลต์ของรถยนต์ตัวนี้เป็นตัวสั่งปิดเปิดไฟสวิตช์กุญแจต่อวงจรเข้ากับสวิตช์กุญแจเดิมของรถ พอบิดกุญแจเปิด on บิดคันเร่งรถก็จะวิ่งเลยครับ สายไฟจากสวิตช์กุญแจนี้ผมจะต่อใช้งานแค่สองเส้นครับสีแดงเส้นใหญ่กับสีดำเส้นใหญ่ไฟสองเส้นนี้จะเป็นไฟขั้วบวกสิบสองโวลต์ไฟสีแดงจะมีไฟขั้วบวกมารออยู่แล้วครับพอเราบิดกุญแจไฟสีดำก็จะเป็นขั้วบวกนะครับเหมือนการสั่งปิดเปิดสวิตช์ครับกุญแจก็จะเป็นเหมือนสวิตช์ไฟสะพานไฟพอเราบิด on เส้นสีแดงก็จะจ่ายไฟขั้วบวกให้เส้นสีดำผมก็เอาสายรีเลย์ขั้วบวกเส้นสีแดงเขียวนี่นะครับมาต่อจ้ำเข้ากับเส้นสีดำครับเพื่อมารอไฟขั้วบวกพอเราบิดกุญแจรีเลย์ก็จะเปิดการทำงานแล้วก็สั่งให้เปิดสวิตช์กุญแจล้อฮับมอเตอร์เลยครับ รูปแบบวงจรสายไฟที่ผมเดินในรถคันนี้จะตามในรูปนี้เลยครับภาพอาจจะดูเล็กไปหน่อยถ้าดูกับโทรศัพท์มือถือแคปหน้าจอแล้วก็ซูมขยายดูได้ครับ สายไฟที่ต่อช่วงแบตเตอรี่ไปหากล่อง อี เอ็ม ห้าสิบ ใช้เป็นสายเบอร์แปดหรือเบอร์หก เอ ดับเบิลยู จี กำลังดีครับต้องใช้สายที่ทนกระแสได้สูงๆนะครับพอล้อฮับมอเตอร์จะดึงกระแสไฟค่อนข้างสูงสายเล็กๆนี้ละลายแน่นอนครับรูปแบบวงจรการชาร์จผมต่อแบบนี้นะครับไฟขั้วบวกจากที่ชาร์จเข้าไปที่ line out ของเบรกเกอร์ ดี ซี หนึ่งร้อย แอมป์ผมใช้เบรกเกอร์ ดี ซี ขนาดหนึ่งร้อย แอมป์นะครับไฟขั้วลบจากที่ชาร์จก็ต่อเข้าที่ P ลบผ่าน Bms ตัวบริหารจัดการไฟครับการเดินสายไฟต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับเพราะถ้าต่อผิดพลาดจะเกิดการช็อตที่รุนแรงอุปกรณ์ของเราจะเสียหายได้ครับใช้สายไฟที่มีมาตรฐานหน่อยครับ เดี๋ยวให้ช่าง X ผู้ออกแบบงานสวิงอาร์มของเราเป็นผู้ขับขี่ให้ดูก่อนนะครับ ไปเลยครับช่าง X อันนี้ออกตัวเกียร์สองแล้วนะครับนี่ครับ วีดเลยครับ ใช้ได้ครับ แรงใช้ได้นะครับกับ ฮับมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ ยาวเลย โอ้ใช้ได้ครับใช้ได้ แรงแรง เป็นไงครับช่าง X feeling ในการขี่ ใช้ได้ไหมครับ ยอดไง
เยี่ยมมากเลยจริงๆเบา
อ๋อไปเลยครับ ยาวเลยครับ ลองความแรงหน่อยครับ โอ้ใช้ได้ครับ ห้าสิบกว่าแล้วนะครับ เบาครับเบาระยะทางไม่พอ ระยะทางไม่พอครับ
เนี่ยคือเบรกมันเอาไม่อยู่อาจารย์
อืม
เบรกมันเอาไม่อยู่เบรกต้องดีกว่านี้หน่อย
ขอลองเองบ้างครับ เกียร์สามเลยครับ แรงใช้ได้เลยครับ ความไว ถนนไม่มีช่วงเบรกเลยครับ โอ้ต้องการระยะให้ดีช่วงเบรกไม่พอครับ ออกตัวนี้เร็วมากเลยนะครับเกียร์สาม ใช้ได้ครับใช้ได้ครับการกินไฟนะครับตอนนี้ไฟในแบตเตอรี่ของรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามีอยู่ เจ็ดสิบแปดจุดสอง โวลต์ครับลองยกล้อลอยแล้วก็ลองบิด เกียร์สามนะครับบิดสุดเลยนะครับ ตอนสตาร์ทครั้งแรก จะดึงไฟ สูงสุดที่ ยี่สิบเก้าจุดเก้า แอมป์นะครับนี่ครับ นี่ครับพอเร่งไปสุดแล้วก็จะเหลือ สิบสอง แอมป์ สิบ แอมป์ครับนี่ครับ ล้อก็วีดเลยนะครับเบอร์สามเร่งสุดนะครับ ความเร็วก็น่าจะได้อยู่ที่ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับถ้าเราบิดสุดครับ แต่ว่าผมบิดไม่สุดนะครับเพราะว่ารถมันมีขนาดค่อนข้างเล็กครับเดี๋ยวจะเกิดอันตรายได้ครับ สำเร็จไปด้วยดีนะครับกับการแปลงรถป๊อป HONDA Giorno ให้เป็นรถไฟฟ้ากับล้อฮับมอเตอร์ หนึ่งพัน วัตต์ระบบไฟ เจ็ดสิบสอง โวลต์ถือว่าแรงใช้ได้เลยครับ feeling ในการขับขี่เป็นไงบ้างครับช่างเอ็กกับคนไม่เคยขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามาก่อน
ต้องถือว่าดีมากๆเลยครับผมสั่งได้หนึ่งใจเลยครับโดยเฉพาะช่วงที่ออกตัวเนี่ยครับถือว่ารอบเนี่ยมาไวจริงๆครับผมมาไวมากครับผม
คลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับระยะทางการขับขี่เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งครับว่าต่อการชาร์จหนึ่งครั้งกับแบตลิเธียมฟอสเฟตระบบ เจ็ดสิบสอง โวลต์ ยี่สิบ แอมป์แพ็คนี้จะวิ่งได้กี่กิโลเมตรครับ